สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาสี่ราศีรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่รับพระราหูย้าย โดยในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ โดยอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาติของไทยค่ะ พระราหูนั้นจะเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีน ในเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที และจะอยู่ไปยาวๆโดยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยล่ะค่ะ สำหรับพระราหูนั้นนะคะ ถือเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและการพลิกผันชีวิตค่ะ เมื่อเดินจรถึงดวงชะตานะคะ ส่วนใหญ่จะให้โทษมากกว่าให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวที่พระราหูจะให้คุณกับดวงชะตานะคะ ก็ถือว่าจะให้คุณกันอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ โดยในรอบของการยกย้ายราศีของพระราหูในคราวนี้นะคะ ถือว่าชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีตุล และชาวราศีมังกรนั้น มีแนวโน้มว่าจะได้รับองคุณอันอเนกอนันต์จากพระราหูเลยค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พอจะอนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไป นับไปโดยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งค่ะ พระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน จะเดินจรเข้าเรือนราภะค่ะ ซึ่งเรือนราภะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความสมหวัง ความสำเร็จ หมายถึงผลประโยชน์ รายได้ โชคลาภ กำไร สิ่งที่งอกเงย ดอกเบี้ย ความอุดมสมบูรณ์ การแข่งขัน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หมายถึงชัยชนะ รวมถึงความจริงใจ และยังหมายถึงเพื่อนแท้แล้วก็คู่แท้อีกด้วยค่ะ โดยเรือนลาภะนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเรือนที่ สิบเอ็ด ของดวงชะตาท่านค่ะ อันเป็นตำแหน่งที่ให้คุณของพระราหูเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้าท่านไม่มีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในพื้นดวงกำเนิด อาจารย์กบขอการันตีฟันธงได้เลยค่ะว่า ชาวราศีพฤษภนั้นจะฟื้นตัวและรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ ดังคำประพันธ์ของท่านหลวงวิสารดรุณกรนะคะ ท่านกล่าวเป็นบทกลอนไว้ว่า ราหูเป็นสิบเอ็ดชอบยาตรา มีชัยยาลาภสมบูรณ์ ก็จะยิ่งเป็นค้อนตอกตะปูความสำเร็จให้กับชาวราศีพฤษภว่าจะดวงดีกันในช่วงที่พระราหูโคจรยกย้ายราศีในคราวนี้ค่ะ ถือว่าโคจรยกย้ายราศีเข้าสู่จุดที่ให้คุณกับดวงชะตาไปโดยประมาณหนึ่งปีครึ่งเลยนะคะ ถึงรอบจังหวะที่ดวงชะตาของท่านจะเติบโตแล้วค่ะ ขอให้ชาวราศีพฤษภมีความหวังมีกำลังใจ แล้วก็ลุยให้เต็มที่เลยนะคะ เพราะถือเป็นช่วงเวลาที่งานคือเงินเงินคืองานจะบันดาลสุขให้กับท่านอย่างแท้จริงเลยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ ก็ถือเป็นช่วงที่ท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่เติบโตมีความก้าวหน้าดี จะหยิบจับทำอะไรก็มีแนวโน้มจะเป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตก้าวหน้าดี มีโอกาสได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง อีกทั้งยังมีแนวโน้มที่จะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชู จากพรรคพวกเพื่อนฝูง หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงท่านจะได้รับการยอมรับในแวดวงการทำงาน และมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่การงานต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ท่านที่ปรารถนาจะไปศึกษาต่อ หรือว่าไปทำงานยังต่างประเทศนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเช่นกันค่ะ และท่านที่ตกงานคอยงาน ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆทำสมใจปรารถนานะคะ อีกทั้งผู้ที่เคยเป็นศัตรูกับท่าน ในช่วงนี้ก็จะกลับกลายมาเป็นมิตรนะคะ ท่านที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหน้า สุขภาพพลานามัยของท่านก็จะสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่เคยมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ และทำให้ความสัมพันธ์นั้นล้างราไปนะคะ ในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะหวนคืนกลับความสัมพันธ์ค่ะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะได้พบเจอผู้ใหญ่คนใหม่ที่เข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ หรือว่าพบเจอกับมิตรภาพที่ดีงาม แถมคนที่ยังเป็นโสดอยู่ ยังมีโอกาสที่จะได้พบคู่แท้อีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูราศีกรกฎกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ไปโดยประมาณ หนึ่งปีครึ่งนะคะ ถือว่าพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของท่าน ซึ่งเรือนมรณะนั้นก็จะหมายถึงการสูญเสีย การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง หมายถึงสิ่งเก่าๆ มรดก รวมถึงพินัยกรรมค่ะ จะเดินจรเข้าเรือนสุภานะคะ ซึ่งเรือนสุภานั้นก็จะหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ เจ้านาย การศึกษาเล่าเรียน ชื่อเสียง เกียรติยศ ความสุข ความสำเร็จ และต่างประเทศค่ะ จึงมีแนวโน้มว่าในช่วงหนึ่งปีครึ่งถัดจากนี้นะคะ ความสุขความสำเร็จของชาวราศีกรกฎก็จะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากบุคคลที่อยู่รอบตัวเป็นอย่างดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่ ครูอาจารย์ เจ้านาย ผู้ใหญ่ใจดี หรืออาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ก็เป็นไปได้ค่ะ อีกทั้งพระราหูนั้นยังเดินจรได้เกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์กับดวงชะตาของท่านอีกด้วยนะคะ ซึ่งเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์นี้ค่ะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ความสมบูรณ์พูนสุขของชีวิตนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสรซึ่งท่านเป็นบรมครูโหรนะคะ ท่านได้กล่าวเป็นบทกลอนเอาไว้ว่า อุดมเกณฑ์ถ้าคิดก็ดุจเดือน ลาภมาเยือนหลากหลายอยู่มากมาย ซึ่งท่านก็จะได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับโชคลาภจากพระราหูอย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง มรดก รวมถึงทรัพย์ที่ได้จากความเสน่หานะคะ โดยเกณฑ์นี้ก็จะส่งผลให้ท่านรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านที่ต้องการจะสอบชิงทุน หรือว่าทำผลงานเพื่อโยกย้ายตำแหน่งนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็จะได้รับโอกาสที่ดี ที่ตกงานคอยงานอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆทำค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานสายที่พระราหูชอบนะคะ แนวที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆ เช่น ธุรกิจสายบันเทิง ธุรกิจภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ ดารา นักร้อง หรือท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ สายที่ทำ YouTube Facebook Instagram หรือว่า TikTok ค่ะ และยังหมายรวมถึงสถานที่เริงรมย์ต่างๆ คาเฟ่ ผับ บาร์ บ่อน ธุรกิจขายเหล้าขายเบียร์ ธุรกิจขายหวย หรือว่าธุรกิจออกแนวสายมูสายความเชื่อนะคะ เช่น หมอดู ทัวร์ไหว้พระ ขายเครื่องรางของขลัง ก็จะถือว่าดีเป็นพิเศษค่ะ ราศีถัดมาที่จะรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่รับพระราหูย้ายนะคะ ก็คือชาวราศีตุลค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปโดยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ถือว่าพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งปุตตะนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงบุตรบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา การลงทุน การพนัน การเสี่ยงโชค การริเริ่มสิ่งใหม่ ความรื่นรม งานสังสรรค์ และก็ยังหมายถึงความรักของหนุ่มสาวอีกด้วยนะคะ จะเดินโคจรเข้าเรือนอริค่ะ ซึ่งเรือนอรินั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความขัดแย้ง การแก้ปัญหา อุปสรรคต่างๆ ศัตรู รายจ่าย หนี้สิน โรคภัยไข้เจ็บ และยังหมายถึงสัตว์เลี้ยงอีกด้วยค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้น มีโอกาสที่อาจจะเกิดการขัดแย้งกับบุตรบริวารหรือว่าลูกค้าอยู่บ้างนะคะ หรือว่าบุคคลดังกล่าวนี้อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่านำเรื่องเดือดร้อนต่างๆมาให้กับท่าน ซึ่งอาจจะทำให้ท่านต้องพลอยเดือดเนื้อร้อนใจ หรือว่าต้องคอยให้ความช่วยเหลือเป็นต้นค่ะ อีกทั้งในเรื่องของการลงทุนนะคะ ถือว่าชาวราศีตุลโดยส่วนใหญ่นั้น ยังคงต้องระวังในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงๆเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าถ้าลงทุนที่มีความเสี่ยงนะคะ อาจจะขาดทุนมากกว่าได้กำไรค่ะ ทีนี้เรามาดูในด้านดีนะคะ ที่พระราหูจะส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้น รวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ คือเกณฑ์ที่พระราหูเดินจรเป็นหกกับดวงชะตาของท่านค่ะ ซึ่งพระราหูที่เดินจรเป็นหกนี้นะคะ ถือว่าเดินจรได้เกณฑ์ขันธพลกับดวงชะตาค่ะ ซึ่งเกณฑ์ขันธพลนั้นก็จะหมายถึงการดิ้นรนต่อสู้ และจะประสบความสำเร็จกับชัยชนะนะคะ อันนำมาซึ่งลาภผลเงินทอง ซึ่งจะส่งผลให้กับชาวราศีตุลมีกำลังใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่นอันแรงกล้าค่ะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเต็มความรู้ความสามารถของท่านนะคะ โดยท่านจะลุยงานได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวค่ะ หรือจะเรียกว่างานที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่ท่านสามารถทำได้ งานในลักษณะแบบนี้ค่ะ ถือว่าจะกลายเป็นความสำเร็จแล้วก็สร้างผลประโยชน์ที่ดีงามให้กับท่านนะคะ เรียกว่าช่วงที่พระราหูเดินจรได้เกณฑ์ขันธพลกับดวงชะตาของท่าน ท่านสู้แล้วรวยค่ะ โดยเฉพาะชาวราศีตุลที่ทำงานสายที่พระราหูชอบนะคะ แนวที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆ เช่นธุรกิจบันเทิง ธุรกิจภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ ดารา นักร้อง หรือว่าท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายทำ YouTube เอ่อ Facebook Instagram หรือว่า TikTok ค่ะ รวมไปจนถึงสถานที่เริงรมย์ต่างๆ เช่นคาเฟ่ ผับ บาร์ บ่อน หรือว่าธุรกิจขายเหล้าขายเบียร์ ธุรกิจขายหวย หรือว่าธุรกิจสายมูสายความเชื่อนะคะ เช่นท่านที่เป็นหมอดู ท่านที่ทำทัวร์ไหว้พระ ท่านที่ขายเครื่องรางของขลัง ถือว่าลักษณะแบบนี้ก็จะดีเป็นพิเศษเลยนะคะ อีกในหนึ่งค่ะ พระราหูที่เดินจรในเรือนอรินะคะ อรินั้นยังหมายถึงสัตว์เลี้ยงอีกด้วยค่ะ ท่านที่มีอาชีพเลี้ยงสัตว์ขาย หรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ท่านก็จะได้รับอิทธิพลของพระราหูที่เดินจรให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าปรับเงินเดือนค่ะ และบางท่านนะคะ อาจพบเจอกับโอกาสใหม่ๆ จนออกมาทำธุรกิจส่วนตัวได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ท่านอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการบุกเบิกเพื่อสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆค่ะ แม้จะเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะคะ แต่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ท่านที่ต้องการจะสอบเรียนต่อ สอบชิงทุน หรือว่าสอบเข้ารับราชการนะคะ ถือว่าท่านจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกเช่นกันค่ะ อีกทั้งท่านหลวงวิสารดรุณกรนะคะ ท่านได้กล่าวเป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พระราหูเป็นหกจะได้ลาภ อย่าคิดอย่าผิดใจเขา พระราหูเป็นหกจะได้ลาภ ก็หมายถึงว่าชาวราศีตุลก็จะโชคดีมีโชคมีลาภเป็นพิเศษค่ะ และเกณฑ์นี้นะคะ มีแนวโน้มที่จะส่งผลให้ท่านรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ ส่วนประโยคที่ว่าอย่าคิดอย่าผิดใจเขา ก็ถือว่าเป็นประโยคที่คอยเตือนชาวราศีตุลนะคะ ว่าท่านควรทำตัวตามน้ำค่ะ อย่าไปขัดแย้งหรือว่างัดข้อกับใครนะคะ ดังคำครูท่านกล่าวว่า อยู่กับคนอวดเก่งให้แกล้งโง่ อยู่กับคนขี้โม้ให้แกล้งใบ้ อยู่กับคนพูดมากให้แกล้งตาย ถ้าอยู่กับคนปากไวให้แกล้งลืมค่ะ เพราะหากชาวราศีตุลไปขัดแย้งหรือว่างัดข้อกับใครเข้านะคะ โดยเฉพาะกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ก็อาจจะทำให้ท่านเกิดปัญหาจนทำให้เสียลาภผลและเงินทองที่ควรจะได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งราศีค่ะ ที่จะรับอิทธิพลจากพระราหูยกย้ายราศี ส่งผลให้รวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่นะคะ นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปโดยประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ถือว่าพระราหูนั้นจะเดินโคจรเข้าเรือนสหัชชะค่ะ ซึ่งเรือนสหัชชะนั้นนะคะ จะหมายถึงการเดินทาง การติดต่อประสานงาน สังคม เพื่อนฝูง รวมไปจนถึง connection ต่างๆ จึงส่งผลดีในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อ การประชาสัมพันธ์ การสื่อสาร การคบค้าสมาคมกับผู้คน ถือว่าจะเป็นช่วงที่สร้างโอกาสและก็สร้างความโชคดีให้กับชาวราศีมังกรค่ะ ให้ท่านนั้นมีความสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน การเงิน ชื่อเสียง รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆอีกด้วยนะคะ หรือถ้าจะสรุปเป็น keyword สั้นๆสำหรับชาวราศีมังกรให้จำได้ง่ายๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าความโชคดีของชาวราศีมังกรนั้น จะมากับสังคมและผู้คนนั่นเองค่ะ และหากในช่วงที่ผ่านมานะคะ ท่านค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัว ในช่วงที่พระราหูเดินจรเข้าเรือนสหัชชะแบบนี้ค่ะ มันหมายถึงการพูดคุยพบปะติดต่อหรือว่าสังสรรค์กับผู้คนนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะนำพามาซึ่งความโชคดีให้กับท่าน ดังนั้นหากท่านต้องการความสุขความสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็ไม่ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวมากจนเกินไปค่ะ เพราะการเข้าสังคมหรือว่าการพูดคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่เสมอนะคะ อาจจะทำให้ท่านได้รับข้อมูลหรือว่าได้รับโอกาสบางอย่างที่เป็นประโยชน์ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับกิจกรรมการงาน หรือว่าเป็นประโยชน์กับการหารายได้ของท่านก็เป็นไปได้ค่ะ อีกทั้งท่านยังมีแนวโน้มที่จะได้คบค้าสมาคมกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ หรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือกับผู้ที่มีอำนาจ หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงอีกด้วยนะคะ และเมื่อท่านได้พูดคุยกันแล้ว ก็อาจจะจุดประกายบางอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นอาจจะนำพาท่านไปสู่โอกาสและความสำเร็จได้ค่ะ ว่ากันว่า โอกาสนั้นไม่มีขา ถ้าอยากได้มาต้องตามหามันค่ะ ดังนั้นขอเพียงชาวราศีมังกร ขอให้ท่านเปิดเรดาร์โอกาสให้กว้างขวางนะคะ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับโอกาสดีๆอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ อาจจะไม่ได้พบกับบุคคลที่มีความรู้ความสามารถดังกล่าวนี้โดยตรง แต่ท่านอาจจะได้พบกับพวกเขาในโลกโซเชียล หรือว่าพบเจอผ่านสื่อต่างๆ หรืออาจจะเป็นการอ่านหนังสือที่บุคคลดังกล่าวนี้เขียนขึ้นมาค่ะ และอาจจะทำให้ท่านได้ฟังหรือว่าได้อ่านความคิดของพวกเขานะคะ ซึ่งก็อาจจะเกิดเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็นำมาปรับใช้ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างความสุขความสำเร็จให้กับท่านได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งพระราหูในเรือนศาสตร์ช้านะคะ ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่โยกหน้าแล้วก็เป็นสามกับลัคนาราศีเกิดของท่านนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณมากๆของพระราหูค่ะ หากท่านไม่มีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในดวงกำเนิดนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าชาวราศีมังกรจะดวงดีแบบจึ้งมากแม่ และรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่กันได้เลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะปรับฐานเงินเดือนค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือเป็นช่วงที่จะซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านที่คิดจะขยับขยายกิจการหรือว่าเปิดกิจการใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากค่ะ ท่านที่ต้องการจะสอบเข้ารับราชการ ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสทองฝังเพชรของท่านอีกเช่นกันนะคะ ท่านที่ตกงานคอยงาน ก็มีโอกาสที่จะได้งานดีๆทำค่ะ ดังคำประพันธ์ของท่านหลวงวิสารดรุณกรนะคะ ท่านได้กล่าวเป็นบทกลอนเอาไว้ว่า ราหูเป็นสามพระภูบาล ให้สถานยศเงินทอง ก็ยิ่งเป็นค้อนตอกตะปูความสำเร็จให้กับชาวราศีมังกรว่า จึ้งมากแม่ และจะรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีตุล และชาวราศีมังกร ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข รับทรัพย์รับโชคแบบรัวๆ แบบปังไม่ไหว และรวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่กันทุกท่านเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ